สวัสดีครับ ออกมาสวนมันครับมื้อนี้ สิมาไถยกร่องครับ ไถเห็ดคู่ เตรียมสิปลูกมันแล้วครับบัดนี้ ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมตัวอยู่ครับ ก่อนสิไถกับสิหว่านปุ๋ยก่อนครับ มาครับติดตามเบิ่งน้ำกันครับ เตรียมสิหว่านปุ๋ยครับ อันนี้กับปุ๋ยของเฮาที่เตรียมไว้ครับ สูตรเสมอครับ สิบห้าสิบห้าสิบห้า
มันโอ้ยนึงด้วย เนี่ยตรงนี้ข้างล่างตรงนี้เลย
คือ ตักบ่ทันใจครับ ยกกระสอบเทเลยครับ
โอ้ยเจ้าไปบ่ายห้างผม ยกน้ำดาเจ้าเนี่ย
หว่านให้ทั่วแปลงเลยแหละครับวันนี้ หว่านไปเรื่อยๆครับ ใส่หลายอย่างอยู่ครับ ตอนแรกก็เอาแกบมาลง ไถไว้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ไถรอบแรกครับ
ตัวเขาเป็นเดือนนะเจ้าเนาะ
หลังจากที่หมักหมักแกบไว้แล้วเราก็สิมา ไถยกร่องแล้วครับบัดนี้ หลังจากที่หว่านปุ๋ยไปแล้วก็เริ่มไถเลยแหละครับบัดนี้ พูดแล้วครับ ไถหญ้าไปพูดแล้วครับ ไกลเติบอยู่ครับ ไถกลับมาแล้วครับ ไถอีกฝั่งหนึ่ง ให้เป็นคู่ขึ้นครับ ตรงกลางก็จะเป็นร่อง ตอนนี้ก็ มาแถวที่สองแล้วครับ เป็นรอบที่สองของแถวสองแล้วครับ ได้หลายแถวแล้วครับ ตอนนี้ก็ ไถมาเรื่อยๆเลยครับ นี่ก็เป็นวิธีการ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะครับ อันนี้ก็เป็น สวนมันสำปะหลังครับ ปลูกมัน จักหน่อยก็สิมีปลูกข้าวครับ ปลูกมันปลูกข้าวสลับกันไปครับช่วงนี้ ช่วงเมษาพฤษภามิถุนานี่ครับ ปุ๋ยหยังครับ
ปุ๋ยชีวภาพ
ปุ๋ยชีวภาพ สูตรหยังครับนี่
ปุ๋ยยังปุ๋ยขี้ไก่
ฮะ
ปุ๋ยขี้ไก่
ปุ๋ยชีวภาพเป็นขี้ไก่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่
ขี้ไก่สด ตัวนี้
หัวมันบ่ใหญ่ก็ บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดล่ะครับ หลายปุ๋ยครับ ใส่เทิงแกบ ปุ๋ยยูเรียครับ สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพครับ เป็นปุ๋ยชีวภาพมูลไก่ครับ แผนกหว่านปุ๋ยก็หว่านไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วครับ ไถแป๊บเดียวครับ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็ไถใกล้สิแล้วแล้วครับ เหลือเก็บรายละเอียดทั้งข้าง ก็ ยกร่องขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่สิปลูกมันสำปะหลังแล้วครับ เป็นร่องไผ่ร่องมันแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบหม้องนี้เลยเนาะครับ สวัสดีครับ